ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขต2สุพรรณบุรีนำเจ้าหน้าที่เร่งขุดเจาะบ่อบาดาลที่บ้านทะเลบกหมู่2ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์ซึ่งเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทานหลังจากมีปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคอย่างหนัก ขณะที่การทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลักไม่สามารถทำได้น้ำไม่มาหลายเดือนแล้วนะครับ สถานการณ์น้ำในเขื่อนต่างๆในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกขณะนี้มีปริมาณน้อยอยู่ในขั้นวิกฤตทุกเขื่อนอย่างเช่นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีน้ำเหลืออยู่121ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ13%ของความจุเขื่อน เขื่อนขุนด่านปราการชลเหลือ32ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ14%ของความจุเขื่อน เช่นเดียวกับเขื่อนประแสปริมาณน้ำเหลือ22ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ8%ของความจุเขื่อนเมื่อวานนี้มีประชาชนมากกว่า100คนออกมาประท้วงครับเร่งให้แก้ปัญหาในเขื่อนประแสเกรงว่าน้ำจะไม่เพียงพอครับ